อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับทุกแบบทั้งร้านเลยนะครับขายราคาเดียวกันทั้งหมดเลยจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่สวยมากสวยน้อยอย่างไรก็ราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับเลือกเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อวานเรายังขายหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทวันนี้เราไม่ขายแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอยากให้พี่น้องเอากลับไปทานกันนะครับนะเอ่อไม่อยากจะขนกลับจังหวัดชุมพรแล้วนะครับนะอยากให้พี่น้องเอาไปทานกันมากกว่านะครับก็เลยลดราคาให้เลยเจ๊หัวใจสั่งบอกลดไปเลยนะครับน่าจะไม่เอากลับแล้วนะฮะ ตัดลงมาจากต้นแล้วจะลงไปบนต้นได้ยังไงนะครับนะลดให้ไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเลือกเลยนะครับอยากทานแบบไหนอยากได้แบบไหนก็เลือกเอาเลยนะครับนะ
ไปแล้ว ไปรุ่นเราวันเนี่ย ทุกคนทุกคนไปรุ่น
เลือกเลยครับเลือกเลยครับพี่น้องท่านใดมาแล้วนะครับเข้ามาเลยนะครับมาเลือกเลยนะครับเนาะวันนี้ราคาพิเศษแล้วนะครับลดให้แล้วนะครับเนาะ เหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองเอาเลือกเลยพี่น้องนะ เอาเอาลูกงามๆเลือกเอาลูกงามๆไปเลย วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะเราอยู่กันมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ วันที่แปดที่เก้าและวันนี้ก็เป็นวันที่สิบนะครับวันสุดท้าย นะครับเนาะ
จิ้มไปเอาตะกร้าเนี่ย น่ะ